สวัสดีครับ LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL วันนี้ก็มานำเสนอ เหรียญ อุดมประทานพรนะครับ หลวงพ่อเปิ่นรุ่นอุดมประทานพร นครปฐม 2554 ครับ เหรียญนี้ก็เป็น เหรียญที่ ทองแดง ทองเหลืองและทองแดงรมดำนะครับ ก็เหรียญนี้ไม่ได้ใช้เก็บ มา หลายปีแล้ว ก็ให้ดูข้างในเหรียญแล้วกันนะครับ ให้ดูเหรียญข้างในเหรียญครับ ก็ หลวงพ่อเปิ่น ก็มีอักขระ พุทโธมะอะอุ มีอะมะอุ กุรุมุต กุรุสุกุหลวงพ่อเปิ่นขี่เสือ เหรียญคมชัดมากนะครับเหรียญ หลวงพ่อ พิมพ์นี้สวย สวยงามมากครับเดี๋ยวให้ดู ข้าง ตัดขอบเหรียญ ขอบเหรียญตัดสวยงามเรียบ เหมือนจะทีเดียวเลยครับ ตัด ข้างหลังก็จะเป็น ฤาษี ท้าวมหาพรหม ฤาษีมหาพรหม ข้างบนก็เป็นยันณเมตตา ตำรับวัดบางพระนะครับ ลึลือ สองข้าง เขียนวัดบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัด นครปฐม 54 เหรียญนี้ก็ ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมาก พอดีผมเก็บอยู่ในกล่องก็ไม่ได้ใช้ก็ เหรียญก็เลยยังสวยงามอยู่ สมัยก่อนเริ่มแรกๆก็ เหรียญเขาห้อยด้วย สาย ให้ลูกศิษย์ลูกหา บูชา องค์ละ100เองครับ อ๋อตรงนี้มีโค้ดตัวมะ ตอกลึกไป ตอกลงไป ก็ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนี้ก็เหรียญนี้ก็ถือว่า มีพุทธคุณเนี่ย มีพุทธคุณท้าวมหาพรหมฤาษีมหาพรหม สี่กร ฤาษีมหาพรหมก็จะเป็นแบบว่า ดลบันดาลเหมือนพระพรหมนะครับดลบันดาล เป็นความเชื่อทางไสยเวทนะครับ ดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จต่างๆแล้วแต่จะอธิษฐาน นี่เป็นยันนะ มหาเสน่ห์ นี่ยัน หัวใจเสือโคร่ง ข้างหน้าก็จะเป็น พุทโธเมอะมะอุ นั่งขี่เสือหลวงพ่อเปิ่น สวยงามมาก ก็ ใครเจอก็ นะถ้าศิษย์รุ่นใหม่ที่ไม่ทันก็ เจอก็ เก็บได้ครับ เหรียญนี้ก็ ผมขอรีวิวไว้เป็นในตำนานแล้วกันคลิปสั้นๆก็ แนะนำแค่นี้ครับ ก็ เผื่อเป็น ในอนาคตข้างหน้า 10 ปี 20 ปี ใคร ไม่รู้ก็มาเปิดดู ย้อนหลังกันแล้วกันครับเหรียญนี้แท้แน่นอน โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์LUNG TOR PAKIN FOOD TRAVEL บ๊ายบาย วัดบางพระ พ.ศ. 2554
อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ